สวัสดีครับ เอส แล้วก็ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับ เกมคู่ระหว่างราชบุรีพบกับเมืองทองยูไนเต็ด
ดูสิบเอ็ดผู้เล่นของเจ้าบ้านก่อนนะครับ ราชบุรี เอฟ ซี ในระบบ สี่สามสาม นะครับ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเริ่ม battle ครับฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ดูเกมกันต่อครับ จักรพันธ์ โผล่มาหายเพบินให้ตรงนี้ อาวินฟอร์เตส ซ้ายของทางฟอร์เตสมาแทนลองจิวอะไรครับได้แผงลิฟต์เปิดเข้าในโป้งตรงนี้โอ้โห แม่นิดเดียวครับจังหวะของเจ้าบ้าน
โอ้สามนาทีแรกมีโอกาสได้โขก ได้ลุ้นประตูทันทีเลยเลยนะครับ เหมือนจะย้อนไปหน่อยแต่จริงๆแล้วก็ พยายามจะ เนี่ยครับโอ้โหพอดีหัวบิดมากไปนิดนึงนะครับ
บุญทวีเทพวงศ์เอกนิษฐ์ปัญญา ดึงตรงนี้สวยเลยครับผ่านสองอ้าวผ่านสามเฉยเลยครับเอกนิษฐ์ไปต่อเอกนิษฐ์จี้แล้วออกด้านข้างโอ้โหแกวมาสวยครับคราวนี้ซ้ายของทางซาดอเปิดเข้าไปยังลึกเกินแล้วต้องโหม่งก่อนเลยครับไม่ประมาทครับตรงนี้
พอได้จับจังหวะของตัวเองก็เกมลุกก็เข้าทำทันทีนะครับเมืองทอง
ตั้งใจให้ทางวีรเทพได้สร้างเกมขึ้นมาเลยวีรเทพเอาแล้วครับทิ้งบอลมาให้กับเทรี่อานิเย อานิเยจี้เข้าในอานิเยเข้าขวาแล้วครับง้างใส่กึ่งยิงกึ่งผ่านลูกนี้บดไปหน่อยครับ
ปกติจะครองบอลได้เหนียวแล้วคราวนี้อ่ะขึ้นมาของราชบุรีบ้างนะครับ
แดเล่ครับ ดวลกับทางธีรพล แดเล่ดึงจังหวะรอเพื่อนแล้วจ่ายมาพื้นที่ว่างเอาดึงจังหวะหลอกเอาซัดลูกเดียวหูย กลายเป็นดีนะครับเข้าซ้ายของวินฟอร์เตสด้วยแต่ว่าตรงตัวของทางสมพรยศครับ
ยังดีที่บอลเนี่ยอาจจะไม่ได้ห่างตัวทางสมพรยศมากเท่าไหร่นะครับแล้วปฏิกิริยายังยอดเยี่ยมด้วยเหมือนกันนะครับ ดูการขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยครับโอ้โหหลอกมาแล้วอัดเลยครับ โอ้โหบอลไม่ห่างตัวนะครับทำให้สมพรยศเองยังเห็น จังหวะย่อมองพอดีนะครับเนี่ยครับโอ้โหยัง ปัดทิ้งออกไปแบบ หวุดหวิดเลยครับ
ตั้งบอลนิ่งๆครับ แล้วก็ฝากมา ดีต่อมาเลยครับตรงนี้ของราชบุรี ได้ลุยสวนขึ้นมาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกไปเลยครับกสิเดชให้ต่อมาแดเล่แดเล่จี้เข้าในต้องระวังขวาเดเล่ตัดเข้าในขวาแล้วซัดลูกนี่โอ้โหเสาแรกเอ้าพลิกรับอีกทีหนึ่งเกือบเหมือนกันครับ
โอ้โห อ่ายังเร็วพอนะครับสมพรยศนี่ ได้ไปสองเซฟเหมือนกันวันนี้สมพรยศดูหาพื้นที่แล้วยิงหนักมาเลยนะครับเสาแรกเนี่ยโอ้โหนิดเดียวนะเท่านั้นนะครับ
ด้วย หายเพียววินทิ้งบอลยาวย้อนคืนไปบ้างแต่ไม่แม่นเอาจอสกัดของเจสโซดีโฮมไปเสร็จทางแดเลครับแล้วแดเลมีเวลาจี้หาจังหวะผ่านโอ้โหแล้วไปติดโดนตัวเองออกด้วยครับ
โอ้อาจจะไปตกแต่งหน้าไปหน่อยครับเดเล
ผู้ตัดสินคุณสงกรานต์นี่ก็สมาธิในเกมไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเล็งไว้ตลอดแล้วทิ้งบอลมาดูดบอลสวยครับไอฟาเตสแล้วตัดมาไม่ได้เจ็บโอ้โหลูกนี้แม่หนึ่งต่อหนึ่งนี้โอกาสทองแล้วสุดท้ายโอ้พลาดไปเองครับ
โอ้บอล เปิดตัดมาเนี่ย แล้วดูครับ ลุยมาจน ดูบอลแรกตรงนี้ครับโอ้โหเยี่ยมจริงๆนะครับ แล้วได้ดีดมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหกลายว่า เหินข้ามคานออกไปโอ้แข็งแกร่งด้วยโอ้โห
ดักไว้ครับธีรพล บอลมาเข้าทางแล้วก็ เป่าจบเลยครับครึ่งแรก กลับมาสู้กันต่อนะครับ เข้าทางให้เมืองทองได้โต้เหมือนกันครับเอาเลยครับเอริกโจฮาน่ามีพื้นที่ครับโจฮาน่าจี้ จี้มาเจอสองแล้วเลือกผ่านโอ้โหคัดมาตรงนี้อ่านเอาไว้ดีครับเมืองทองดักไว้ได้ทีหนึ่งผู้สินปล่อยเกมต่อนะครับเอกนิต เอกนิตเลือกเปิดมาเสาสองชงสายยิงโอ้โหไม่ติดครับ กินพื้นที่ไปเองครับผ่านสองมาบาชัวยองแล้วกลายเป็นเปิดพื้นที่ด้านข้างให้เลยแบบนี้ทีมต่อถึงไฮเคียววิน เลือกตัดเข้ามาก็ติดเจสเปอร์นีโฮมครับ สกัดมายังเป็นบอลของทางราชบุรี ดิ้งเลยครับบาชูยอง แล้วเลือกเปิดเข้ามาเองเอาสกัดตรงนี้ไม่ขาดแดนเล่โอ้โหล้มตัวฟาดลูกนี้ก็ยังติดอยู่ครับแล้วเตะสกัดทิ้งอีกทีเมืองทอง
อืม
อ้าว โอ้โหมีสัญญาณจาก วี เอ อาร์ มาครับ
ครับ ดูครับอืมเดเดยิงตรงนี้ครับ บุญทวีครับ แขนของบุญทวีเนี่ยครับครับจากภาพเนี่ยคือ ก็โดนโดนแขนนะครับ
ทำสัญญาณแล้วก็ชี้ไปเป็นจุดโทษเอาแล้วครับ
นะครับ มาตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะมองว่าไม่ได้แนบลำตัวของบุญทวีนะครับ
ในช่วงเข้าสู่สิบนาทีสุดท้ายแดเลเลือกแล้วยิง หนึ่งศูนย์ ครับราชบุรีออกนำแล้วครับ
โอ้นาทีที่แปดสิบเอ็ดนะครับเจ้าบ้านราชบุรี เอฟซี ขึ้นนำเมืองทองหนึ่งต่อศูนย์จากจุดโทษของเดเดนะครับ เนี่ยครับ หลอกหน้าเท้าไปนิดนึง ไปผิดทางนะครับทางสมพรยศ ก็ดูจังหวะขยับของสมพรยศด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็ เลือกยิงไปตรงนั้น ดูครับ
ข้อกับทาง ปรเมศออกมาถึงเอาแล้วครับตรงนี้ซาดอออกมาบุญทวี ข้างในกรอบมีอาริเยคนเดียวจ่ายออกมา ขวาของกรวิทย์ ง้างแล้วเลือกผ่านเข้าในโอ้โหจังหวะนี้ตวัดของทางปรเมศครับออกไป
โอ้โห แล้วปรเมศวิ่งเข้าชาร์จกลายว่ายิงออกไปเฉยเลยไปดูครับเชื่อมกันติดแล้วครับโอ้โหสองผู้เล่นสำรองแต่กลายว่ายิงลูกนี้ยิงไม่ดีเองนะครับโอกาสมีมาให้ทันทีครับของเมืองทองแต่กลายว่าโอ้โหยิงออกแบบ
สายของวีระเทพเปิดเข้ามาโมงชงเอาเลยครับยัดครับโอ้โหเสาแรกครับ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็เกือบเหมือนกันครับกำพล
โอ้หุบเร็วมากครับกำพลเนี่ยดู กดต่ำเลยครับเนี่ยโอ้โหยังหุบทันแล้วก็ตามมาเก็บจังหวะสองได้ด้วย จอมเซฟอยู่แล้วนะครับลูกยากๆของกำพลเนี่ย
เข้าสู่ทดเจ็บนาทีที่สามลูกเปิดของเมืองทองโค้งเข้ามาโอ้โหพุ่งไปสามคนไม่โดนแล้วเข้าขวาสั้นอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับกรวิทย์โอ้ยังติดบล็อกครับ โอ้โหไม่ไม่พอแล้วครับโอ้เตะจบแล้วจบเลยครับเอาละครับก็เป็นว่า อาจจะบอกว่าพลิกล็อกเล็กก็เป็นไปได้แต่ว่าราชบุรีก็เตรียมทีมมาดีจริงครับ
ประตูชัยจากเดเลนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับจากจุดโทษทำให้วันนี้ราชบุรีเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับ